ซื้อคอมใหม่เว้ยร้าน BossPC วันเดียวถึง งานเร็วจะเปิดติดไม่ต้องเลยขอเช็คของเลยเด้อ ควายเต็มบบเต็มบบไฟ อ้าวโหจอไม่ติดพังแล้วเราอะ จบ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 โทรหาช่างดิมันจะรับสายเร็วเหมือนในคลิปไหมวะเนี่ยฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ครับเจอร้าน BossPC ไหมครับนี่
ใช่ครับ
ผมซื้อคอมมาแล้วมันเหมือนมันพังเลยครับเปิดไม่ติด
อาการเป็นยังไงครับ
อาการจอไม่ติดครับ
เพิ่งได้รับเครื่องเหรอครับ
ครับผม
เครื่องลูกค้ามีการ์ดจอแยกไหมครับ
มีครับมีผมสั่งผมเต็มระบบอะ
แล้วลูกค้าต่อสาย HDMI ที่ตัวการ์ดจอหรือเปล่าครับ
ผมก็ต่อเนี่ยผมต่อหลังเอเนี่ยหลังเมนบอร์ดเนี่ย
ใช่ครับ ต่อเป็นแนวตั้งอยู่หรือเปล่าครับ ลูกค้าต้องต่อแนวนอนครับรูล่างครับ เข้าการ์ดจอครับ
อะไรนะ
ต่อเข้าการ์ดจอครับ
มันมีรูเดียวนะมันมีรูเดียวแล้วมันต่อเป็นแนวนอนไม่ได้เลยรูมันทำมาตั้งเนี่ยนะ
มันมี2รูครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าลองก้มดูดีๆนะครับ
มันมีรูเดียว
มี2รูครับ เข้าการ์ดจอครับ
อ๋อผมรู้อยู่ผมโทรมาถามไม่เฉยแหมช่างก็บริการดีเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ติดหรือยังครับ
พังเหมือนเดิมครับไม่ติด
ลูกค้าต่อสาย HDMI หลังจอยังครับ
อ๋อโอ้ยมันหลวมครับอ๋อโอเคครับผมโทรมาเช็คเฉยๆครับว่าช่างที่ร้านมีความรู้พอจะ
อ๋อสรุปติดอยู่แล้วแต่ว่าโทรมาเช็คภูมิใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ มีอะไรให้รับใช้อีกไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับผม
ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
ครับโคตรเปี้ยแม่งโคตรเท่เวลาเล่น FiveM เปลี่ยนไฟเลยปิดไฟได้ไหมนี่ โอเคพัง